เปิดแผนจักรพงษ์ภูวนาถคืออะไร ทำไมกองทัพไทยถึงเลือกเอามาใช้กับปฏิบัติการชายแดนไทยกัมพูชา ท่ามกลางความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นถึงขีดสุด การเคลื่อนไหวของกองทัพบกไทยหลังเกิดเหตุการณ์ทหารลาดตระเวนเหยียบกับระเบิดในพื้นที่ช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานี กลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดการปลุกแผนยุทธศาสตร์สำคัญขึ้นมาอีกครั้ง นั่นคือแผนจักรพงษ์ภูวนาถซึ่งเป็นชื่อรหัสปฏิบัติการที่กองทัพไทยเคยใช้ในช่วงข้อพิพาทเขาพระวิหารเมื่อปี 2554 และเคยมีบทบาทสำคัญในการตรึงสถานการณ์ชายแดนให้เกิดความสงบมานานนับ10 ปี แล้วแผนจักรพงษ์ภูวนาถคืออะไร แผนจักรพงษ์ภูวนาถเป็นยุทธศาสตร์ป้องกันภัยจากภายนอกที่กองทัพบกจัดทำขึ้น โดยมีเป้าหมายเพื่อรักษาอธิปไตยของชาติ และความปลอดภัยของพลเรือนและทหารที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง ชื่อแผนได้รับแรงบันดาลใจจากสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถบุคคลสำคัญผู้วางรากฐานยุทธศาสตร์ทหารสมัยใหม่ของไทย ลักษณะของแผนเน้นการควบคุมสถานการณ์เชิงยุทธวิธี ไม่ใช่การโจมตีทันที แต่เป็นการตั้งรับที่แข็งแรง เตรียมกำลังพล ยุทโธปกรณ์ และการประสานหน่วยข่าวกรอง พร้อมเข้าสู่ปฏิบัติการทันทีหากสถานการณ์บีบคั้น แผนจักรพงษ์ภูวนาถจะวางกรอบการปฏิบัติไว้ในลักษณะเป็นขั้นตอน เพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามบริเวณชายแดน โดยอิงกับระดับความรุนแรงของสถานการณ์จริง จุดมุ่งหมายหลักคือการควบคุมไม่ให้วิกฤตลุกลาม พร้อมรักษาความปลอดภัยของพลเรือน และความมั่นคงของรัฐเป็นลำดับแรก แผนจักรพงษ์ภูวนาถเคยมีบทบาทอย่างเป็นทางการในการรับมือวิกฤตเขาพระวิหารปี 2554 โดยเป็นช่วงที่ทหารไทยกับทหารกัมพูชาเผชิญหน้ากันบริเวณแนวเขตแดน ตัวแผนถูกใช้เพื่อวางกำลังป้องกันจุดยุทธศาสตร์และควบคุมความรุนแรงในลักษณะจำกัดวง เหตุการณ์ครั้งนั้นจบลงด้วยฝ่ายกัมพูชาถอนกำลังกลับหลังเผชิญแรงกดดันจากไทย โดยล่าสุดในปี 2568 หลังจากเหตุการณ์ทหารไทยเหยียบกับระเบิดในพื้นที่ช่องอานม้า อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ทำให้มีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บสาหัส แผนนี้จึงถูกนำกลับมาทบทวนเพื่อเตรียมรับมือ โดยกองทัพภาคที่ 2 ได้รับคำสั่งจากผู้บัญชาการทหารบกให้เตรียมกำลังและประสานแผนปฏิบัติการทันที